ตอนนี้นะครับน้องฝุ่นก็อยู่ในร้านของพี่เดียแล้วครับผมกับร้านโชฟา Factory and Coffee นะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่กับพี่เดียครับ สวัสดีครับพี่เดีย
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่เดียก็เป็นเจ้าของร้านนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่เดียนะครับว่าพี่เดียชื่ออะไรนะฮะการศึกษาหรือว่าเอ๊ะทำไมมาเปิดร้านอยู่ในหุบเขานะฮะที่อำเภอเบตงนี้นะฮะ
ค่ะเอ่อพี่เดียชื่อโชเดียนะคะมามุติพงษ์ชื่อเล่นชื่อเดียค่ะ ก็เอ่อเป็นเด็กเบตงนี่แหละค่ะ แล้วก็เอ่อเรียนที่เบตงเอ่อจนถึงมัธยมต้นเนาะแล้วมัธยมปลายก็ไปอยู่ที่สาธิตมสงขลานครินทร์นะคะแล้วก็เอ่อต่อไปด้วยมสงขลานครินทร์อีกสามปี
ครับ
แล้วก็ไปไปญี่ปุ่น ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ก็กลับมาแล้วก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพสักพักใหญ่ๆแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องกลับมาทำอะไรที่บ้านแล้วแหละเนาะที่บ้านมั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 นมีเสน่ห์จริงๆแล้วเนาะบ้านเรามันมันมันมีเสน่ห์ก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถเชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพกับเบตง
อืม ครับผม เป็นเบตงเนาะ
ใช่ค่ะในเมื่อเรามีพื้นฐานรากฐานอยู่ที่นี่แล้วนะคะเราหนีไปไม่ได้หรอกเราต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างแหละแต่ว่าจะทำอะไรแค่แค่นั้นเองก็เลยกลับไปคิดว่าต้นทุนเรามีอะไรบ้างเราเราต้องเพิ่มเติมอะไรบ้างโอเคพี่ก็คุยกับปรึกษากับน้องๆคุณพ่อว่าคุณแม่ว่าเออขออนุญาตเอาพื้นที่ที่เราทำไร่ยาง
ครับ ครับผม อืม
เราไม่ถนัดด้านนี้
ครับครับ
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนให้มาเป็นเกษตรแบบเกษตรแนวใหม่เนาะก็คือมาทำไร่กาแฟกับโกโก้
ครับ อืม
ตอนแรกคือกาแฟก่อน
ครับ
กาแฟก่อนแล้วก็กาแฟนี่คือเอ่อปีแรกก็ให้ผลแล้วพี่ก็ตกใจ
อืม
คือลูกเต็มต้นเลย
ครับ
เราก็ตกใจอุ้ยทำไมมัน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 เออมันตอบรับกับความรู้สึกเราดีมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราทำได้นี่ถึงแม้เราจะเป็นสาวออฟฟิศ
ครับ
แต่เราก็ทำเกษตรได้อ่าก็เลยเอ่อก็ขยายเพิ่มจากต้นไม่กี่ต้นสองร้อยต้นก็เพิ่มเป็นสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มเอาโกโก้เข้ามาเป็นพืชร่วมกันเพราะว่าเราคิดว่าอายุการเติบโตของมันมันสั้นแล้วก็ให้ผลเร็วนะคะแค่สองปีครึ่งมันก็ให้ผลแล้วอย่างกาแฟเนี่ยอาจจะเป็นด้วยดินด้วยน้ำด้วยอากาศมันทำให้ได้ผลเร็วด้วยนะคะจริงๆมันสามปีมันถึงจะขึ้นมันออกผลแต่มันก็ให้ผลเร็วก็ก็เลยทำควบคู่กันไปแล้วก็เนี่ยค่ะจนมาถึงทุกวันนี้ก็ห้าปีแล้วนะคะ
อืม ครับ ห้าปีแล้วนะครับ
ที่ทำที่ทำไร่นะที่ทำไร่
ก็คือจุดจุดเริ่มต้นก็คือปลูกต้นกาแฟก่อนเนาะ
กาแฟก่อน
ทำได้ก่อนยังไม่มีร้านที่แบบว่าทุกวันนี้ยังไม่มีร้าน
ไม่มีไม่มีไม่มีโลกตรงนี้คือเป็นป่า
อ๋อ
เป็นป่าค่ะเป็นป่า
ครับผม
ค่ะ
ก็คืออยากรู้สึกอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมต้องแบบเอ๊ะมันมีพืชอะไรหลายๆหลายๆอย่างเนาะที่เราสามารถปลูกมาได้แต่ว่า
หลายอย่างใช่ไหมคะเออ แล้ว
ทำไมต้องเป็นกาแฟ
ด้วยส่วนตัวเป็นคนกินกาแฟทานกาแฟอยู่แล้วแล้วเรา
อืม
เรามีความสนใจด้านเรื่องกาแฟเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็ลองศึกษาดูว่าต้นกาแฟเนี่ยมันมันให้ผลได้ เอ่อเร็วไหมอ่ะสามปีเอ้ยมันเร็วจังเร็วกว่าทุเรียนมันเร็วกว่าพืชยืนต้นชนิดอื่น
ครับก็คือแบบว่าปลูกกาแฟปั๊บ ก็คือออกผลก็คือได้ลองไหนฮะเอาแบบต้นกาแฟจากที่ไหนเราเราหรือว่าเราไม่มีมีต้นกาแฟอยู่แล้วแล้วไง
ออกผลเลย เอ่อจริงๆที่นี่มันมีสองชนิดเนาะกาแฟอาราบิก้ากับโรบัสต้าโรบัสต้าเนี่ยพี่เอก็เอาพันธุ์ที่อยู่หลังบ้านซึ่งมันเป็นพันธุ์ที่ปู่ย่าตาทวดเราปลูกทิ้งไว้แล้วเอ่อ
ครับผม ครับผม
อายุเอ่อกาแฟก็สามสิบสี่สิบปีแล้วนะพี่เอก็เอาเม็ดเม็ดตรงนั้นนะมาเพาะ
อ่า
แต่ถ้าอาราบิก้าเนี่ยทางเราไม่มีเพราะว่าเราภาคใต้เราจะเน้นโรบัสต้าเป็นหลักพี่เอก็เลยต้องไปขึ้นไปหาที่ภาคเหนือ
ครับ เป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าอยู่ภาคเหนือ
สายพันธุ์ใช่ค่ะสายพันธุ์ของเอ่อเชียงใหม่เขาก็เลยเอ่อเอาตรงนั้นมาปลูก
ครับ
ใส่เข้าไปด้วยก็เป็นการผสมกันระหว่างโรบัสต้าและอาราบิก้า
อืม ครับผมก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็นการลองลองถูกลองผิดก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันจะเหมาะกับดินว่าเราหรือเปล่า
ใช่ต้องลองค่ะไม่ลองไม่รู้คือจะเอาอย่างเดียวลงแล้วก็ไปคาดหวังให้มันโตให้มันโตพี่จะผิดหวังมาเยอะเอาพูดตรงๆ
ใช่ใช่ครับ อาครับ
พี่จะผิดหวังมาเยอะอย่างพวกเอ่อต้นต้นไม้ไม้ที่เขานิยมกันเราก็เราก็อยากลงเราก็ลงแล้วมันไม่ขึ้นเออแต่ที่มันตอบรับกับเราที่สุดก็คือกาแฟกับโกโก้ค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมแต่ว่าที่สนใจมากๆก็คือเป็นผงแบบเป็นต้นโกโก้
โกโก้ใช่ไหม
นะฮะ อ่าก็คือหลังจากที่ว่าเราประสบความสำเร็จกับการปลูกต้นกาแฟแล้วทั้งทั้งสองสายพันธุ์ก็คือพี่เดียก็ได้นำต้นโกโก้มานะฮะอ่าแล้วส่วนต้นโกโก้นั้นแบบพี่เดียเอ้ยทำทำไมฉันต้องเอาต้นโกโก้มาปลูก
อ่า ใช่ อ๋อ
หลังต่อ
จริงๆแล้วมันอยู่หลังบ้านคุณปู่พี่เดีย
ครับผม อ๋อมันมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มันเคยมีนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าตอนเด็กๆเนาะเอ่อเราก็ปีนต้นโกโก้เก็บลูกมาแล้วก็หักกินข้างในอมเม็ดเสร็จแล้วก็ทิ้ง
มันเคยมี อืม อ๋อ
แค่นั้นนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อเรารู้ว่ามันเป็นโกโก้เอ๊ะแต่โกโก้มันมันสีดำๆนี่นะเอ๊ะนี่มันขาวเน่ะเนาะ
ครับผม
เขาไปทำอะไรเราไม่ได้สนใจแหละแต่หลังเอ่อพอพอกลับมาทำเอ่อกาแฟสักพักหนึ่งเอ๊ะโกโก้มันเคยมีอยู่หลังบ้านเรานะ แล้วพี่ก็เริ่มนะคะไปกับคุณแม่ไปตามหมู่บ้าน
ครับผม
ยังมีบางบ้านที่มีต้นโกโก้อยู่หลงเหลืออยู่เพราะเขาปลูกเมื่อประมาณสามสิบสี่สิบปีที่แล้วแล้วยังเหลืออยู่
อืม ครับ
พี่ก็ไปหาซื้อลูกก็คือไปขอซื้อลูกเขานั่นแหละมาเพาะพันธุ์ เออก็คือต้นพันธุ์ก็มาจากเนี่ยท้องถิ่นในบ้านเราใช่ค่ะแล้วก็เอ่อพอเพาะไปสักพักหนึ่งเริ่มหาลูกลำบากแล้วในเมืองในอำเภอเบตงเราก็เลยต้องสั่งจากศูนย์วิจัยมาเอ่อบ้างสั่งจากเอ่อที่เขาขายต้นพันธุ์บ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่หลักๆแล้วคือเป็นเมล็ดของเบตง
อ๋อ อืม
เป็นเมล็ดของเบตง
หลักๆก็คือเป็นเมล็ดต้นโกโก้ดั้ง
ที่ดั้งเดิม
ดั้งเดิมของเบตงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผม อืมก็คือในอนาคตเราก็จะอ่าแบบว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจพี่พี่ว่ามันเป็นพืชที่
นะครับผม ครับ
น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่แบบ มีเวลาไม่มากต้องการผลผลิตอย่างเร็วนะคะเพียงแต่ว่าความง่ายในการปลูกการให้ผลเนี่ยมันเร็วแต่ว่าอาจจะยากตรงขั้นตอนการผลิตแค่นั้นเอง
ใช่จากการตั้งใจของพี่เดียนะครับผมความตั้งใจของพี่เดียที่แบบว่าปลูกต้นกาแฟต้นโกโก้นะครับผมก็ได้เกิดนะฮะผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วก็รางวัลการันตีมากมายนะฮะเดี๋ยวเราจะให้พี่เดียนะฮะมาบอกว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะมีผลแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากอะไรบ้างแล้วก็รางวัลเนี้ยมามาได้ยังไงเอ่ยนะฮะพี่เดีย
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วมันมีหลายตัวมากเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าบางตัวมันขายหมดไปแล้วพี่ดีก็เอ่อ
ครับ
มาตั้งไม่ได้ก็ก็มีเท่าที่เห็นก่อนตอนนะคะตอนนี้ก็มีเอ่อเมล็ดกาแฟนะคะเรามีสองรูปแบบนะคะขออนุญาตยืนเอ่อก็มีเอ่อคั่วเข้มคั่วกลางนะคะเป็นเป็นเป็นเมล็ดกาแฟของโชว์เนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เป็นคั่วเข้มกับคั่วกลางมีสองขนาดนะคะไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กไซส์เล็กจะใส่ไว้ในกระป๋องนะคะสีดำแล้วก็สีขาวสีสีดำเราเราตั้งชื่อว่า sleepless ก็คือกินแล้วไม่หลับไม่นอนประมาณนั้นนะคะกินน้อยอะไรใช่นอนน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะก็
กินไม่หลับไม่นอน
กินก็คือแบบมีมีคาเฟอีนเยอะ
ตาค้าง อ๋อเข้มข้นอ่า
<laughs> ประมาณนั้นเข้มข้น ใช่แล้วก็
ครับ
ถ้าเป็น brain boosting อันนี้ก็กินแล้วสดชื่นก็คือช่วย boost ให้สมองทำงานกระปรี้กระเปร่าใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมาะกับตอนเช้า ครับผม
ก็เป็นเข้มกับกลางนะคะอันนี้จะเป็นกาแฟเมล็ดกาแฟคั่วนะคะเป็นเมล็ดกาแฟที่อยู่ในถุงบรรจุถุงแล้วก็ในกระป๋องคือแล้วแต่ลูกค้าคือลูกค้าต้องการแบบให้เราบดด้วยเราก็จะบดให้
ครับ อ๋อ
นะคะแต่ถ้าส่วนใหญ่จะแบบไปบดกันเอง
จะเป็นบทกันเองนะฮะเพื่อแบบมี
เออใช่เราไปยืดกันเองเนาะ
ใช่ใช่
ก็ก็เป็นเมล็ดไปไม่มีปัญหานะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นส่วนของกาแฟค่ะ
ครับ ครับผม
เราขายเมล็ดนะคะแล้วก็เป็นส่วนของโกโก้ก็จะมีอย่างนี้นะคะโกโก้จะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่า
ครับ
ลายเขาแตกได้เยอะนะคะหลายอย่าง ง่ายสุดเลยนะคะ
ครับ
ก็คือขั้นตอนที่แบบไม่ต้องทำอะไรมากเอาเมล็ดมาคั่วแล้วก็แกะเปลือกออกนะคะแล้วพอมันบีให้มันแตกนิดนึงอันนี้จะเรียกว่า cacao nibs นะคะก็คือเมล็ดกาโกโก้คั่วหยาบคั่วบดหยาบเราเวลาเราทานเนี่ยก็แค่โรยพวกซีเรียลหรือว่าโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต
อืม อืม ครับ
นะคะหรือว่าเอาไปทำพวกเบเกอรี่คือโรยเบเกอรี่อะไรพวกนี้ค่ะทานคนที่แบบไม่ชอบการปรุงแต่งอะไรก็อาจจะทานแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วโกโก้เนี่ยก็ถือว่าเป็น
อ๋อ
superfood
ครับผม
ทานทานแล้วดีต่อสุขภาพ
ใช้มีประโยชน์
ใช่ค่ะมีประโยชน์มากนะคะอันนี้ก็ขายดีนะคะ
ครับผม
แล้วก็ พอเราแกะตัวเมล็ดเนี่ยเราก็จะได้เปลือกใช่ไหมคะเปลือกเราทิ้งไม่ทิ้งนะคะมันจะไม่เป็นขยะมันจะต้องใช้
อืม
ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนพี่เดย์ก็เลยเอามาทำเป็น ชาก็เรียกว่า
ชา
Cocoa husk tea husk ก็คือเปลือกของมันนะคะ
ครับ
นะคะ แล้วเราเอ่อได้ทานกันแล้วเนาะรสชาตินะคะ
แล้วอืมอร่อยมากครับ
ก็คือโกโก้
ครับผม
รสชาติคือโกโก้ช็อกโกแลตเลยคือกลิ่นเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยค่ะ เป็นแค่เปลือกอย่างเดียวนะคะ original จริงๆนะคะ
original ครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปพอเราเอาเมล็ดเนี่ยแกะเปลือกปุ๊บนะคะ เราไปโม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผลที่ได้ก็คือช็อกโกแลต
ครับ
นะคะ แต่ของพี่เดียเนี่ยเราจะไม่ทำช็อกโกแลตแท่งเพราะว่าค่อนข้างจะบาร์มันใหญ่แล้วมันพกพกลำบากนิดนึง พี่เดียก็เลยเกิดไอเดียว่าทำเป็น
ครับ
ยี่สิบห้า กรัม ก็คือมันเหมาะกับสำหรับคนที่รักสุขภาพด้วย เพราะมันจะได้ไม่ทานเกิน
อ่าฮะครับผม
อ่าฮะเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะมันมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่
ความอ้วนมาแน่นอน
อ่า
เกินใช่
แน่นอนใช่ค่ะ อันนี้พี่เดียก็เลยทำเป็น สาม รูปแบบก็คืออันนี้คือ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเราเอาเมล็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกด้วยน้ำตาล สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โม่จนมันเป็นครีมแล้วก็ทำให้แข็งนะคะ ขึ้นรูปให้เป็นรูปกลมๆ เป็นแผ่นกลมๆนะคะ ยี่สิบห้ากรัม อันนี้เป็น dark chocolate dark chocolate ดีต่อสุขภาพนะคะใครๆก็ทราบกันเนาะ
อืม ครับผม
แล้วก็มีแบบที่อันนี้ผู้ใหญ่ทานได้แต่บางทีเด็กทาน dark แล้วรู้สึกว่ามันขมไป พี่เดย์ก็เลยทำเป็น milk ให้ด้วยนะคะ milk chocolate ก็คือผสมนมเข้าไป
ครับผม
เพื่อให้เด็กทานได้ มันจะ soft ลงนิดนึงนะคะผสมนม
อืม ครับ
แล้วก็สัดส่วนของเมล็ดโกโก้ก็น้อยลง มันจะได้ไม่ dark เกินไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอโทษค่ะตัวนี้เอง ตัวนี้คือ milk chocolate นะคะ
อ่าฮะ
ส่วนตัวนี้ก็คือ dark chocolate แต่พี่เดียใส่พวกผลไม้แห้งเข้าไป
อืม
นะคะ ผสมเข้าไปด้วย แต่ไม่ได้โม่เพียงแต่ว่าเป็นส่วนประกอบในในตัวช็อกโกแลต ก็ทานแล้วมันมันมันเข้ากันได้ดี
ครับผม
เอ่อเอ่อ fruit dry fruit chocolate ก็คือผลไม้แห้ง อย่างเช่นสตรอเบอรี่แห้งส้มซันควิกแห้ง
ครับ
แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ อันนี้อร่อยมากพี่เดียชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ แล้วล่าสุดที่ทำเป็น Product ก็คือเอ่ออันนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ตอนนี้ขายดีมากก็คือมะพร้าวอบกรอบเคลือบ
อืม
dark chocolate นะคะ เราเอา dark chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาเคลือบกับมะพร้าวที่ทำกันเองนะคะ ก็คือเป็น slice แล้วก็ไปอบ
ครับ
แล้วมาเคลือบช็อกโกแลตอีกทีนึงนะคะ
อืม
ก็เพลินเนาะทานแล้วเพลิน <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยเเราส่งออก
ส่งออกไป
จ้าญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นทางการแต่ว่าตลาดทางนู้นรออยู่แล้ว
ไปญี่ปุ่นนะครับ ครับ
พี่ก็แค่รอทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างก็คืออย
อืม ครับผม
นะคะฮาลาลให้เป็นระบบแค่นั้นเองค่ะ
ให้เข้าสู่การระบบให้ให้ให้แบบว่ามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
ระบบ ใช่ค่ะแต่ในประเทศก็ขายดีค่ะ
นะ
คนไทยหลายหลายคนก็ก็ชอบลูกค้าหลายคนก็สั่งอยู่นะคะ
ครับผม ครับผมก็สามารถใครที่มาเบตงก็สามารถเป็นเอาเป็นของฝากได้จากอำเภอเบตงนะครับผม
เป็นของฝากใช่ได้ค่ะเป็นของฝากถือว่า
แล้วแล้วแล้วพี่ครับส่วนรางวัลเนี่ยนะอ่า
อ๋อโอเคนะคะด้วยความที่เราก็ทำ
ครับผม
Product มาหลายตัวแล้วนะคะ แล้วก็ทาง
ครับ
ไร่เราก็ได้พูดคุยกับทางเกษตรอำเภออยู่บ่อยๆนะคะ โดยมีน้องน้องสาวพี่พี่ชดาก็เป็นตัวแทนในการดูแลเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็ เราก็ได้รับเอ่อรับรองจากกรมวิชาการเกษตรทั้งแปลงของโกโก้แล้วก็กาแฟนะคะโกโก้เราก็ได้ใบเอ่อ
ครับ
จี ไอ พี นะคะมาตรฐานการปฏิบัติทางเกษตรเกษตรนะคะทั้งสองทั้งสองตัวก็คือกาแฟแล้วก็โกโก้นะคะก็คือเรียกง่ายๆว่า จี ไอ พี เนาะ
ครับผม
จี ไอ พี นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอันนี้เพิ่งได้ค่ะอันนี้เป็น Young Smart Farmer นะคะก็คือเอ่อเป็นใบรับรองเป็นเครื่องหมายรับรองอย่างหนึ่งว่าเราได้ทำเกษตรในรูปแบบที่รูปแบบใหม่
ครับผม
ที่ถูกต้องตามหลักมาตรฐาน
อื
นะคะ
ม
ก็เป็นตัวนี้แล้วก็พี่เดก็ยังต้องรออีกหลายๆตัว
ใช่
<laughs> ใช
ครับ ก็คืออีกเป็นแบบ
่
ต้องรออีกหลายๆรางวัลนะครับ
ต้องรออะไร
<laughs> นะครับ
ต้องรอหลายๆวันค่ะคือต้องต้องคือคือถ้าเราทำ
ใช่
product แล้วเนี่ยมันต้องมีการรับรองที่ถูกต้องด้วยเพื่อ
อืม ครับ
ให้ได้มาตรฐานนะคะเพราะว่าเราทำกันให้เป็นระบบมากขึ้นนะคะ
ใช่
ผลดีของช็อกโกแลตนะคะเขาก็วิจัยออกมาแล้วว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมันจะช่วยทำให้โรคต่างๆที่ที่เป็นโรคอันตรายนะคะพื้นฐานอย่างเช่นไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงไขมันพอกตับเบาหวานแก้ปัญหาพวกนี้ได้เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่มาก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 นะคะหลายเท่าของของมันเป็นมันถือเป็น
ครับ อืม
superfood อะนะคะ
ครับผม
ก็ก็เป็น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 การรับรองอย่างหนึ่งว่าช็อกโกแลตหลายคนเข้าใจว่ากินช็อกโกแลตแล้วจะอ้วนจะสุขภาพไม่ดีแต่จริงๆไม่ใช่ถ้าเลือกกินใน
ครับ ในปริมาณที่พอดี
ในในมาที่พอดีและช็อกโกแลตที่ถูกต้องด้วย
ครับผม อืม
ช็อกโกแลตแท้เอาง่ายๆช็อกโกแลตแท้ใช่ค่ะช็อกโกแลตแท้เราแน่นอนเราเป็นช็อกโกแลตแท้แน่ๆเพราะเราเรามีต้น
ครับช็อกโกแลตแท้ ครับผม
เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของร้านก็คือ from tree to bar หมายความว่า tree ก็คือต้นไม้
ครับ
จากต้นไม้สู่บาร์บาร์ก็คือแท่งช็อกโกแลต
อืม ฟรี ทูบาร์
from from tree to bar ใช่ค่ะเราทำเสร็จสรรพเลยนะคะตั้งแต่ต้นจนเป็นผลิตภัณฑ์
อื ม ครับ ครับผมก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าสร้างแค่แบบว่าอาชีพให้กับชุมชนเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
สามารถทำแบบว่าประโยชน์นะฮะ รักษาโรคนะฮะ แบบเต็มไปด้วยประโยชน์นะฮะ นะครับผม แบบว่าครบ
ครบจริงๆ
ครบ
เพราะพี่เป็นคนคนค่อนข้าง concern เรื่องสุขภาพ
อืม ใส่ healthy
อ่าสาย healthy ใช่ค่ะเราก็ศึกษามาพอสมควรก็เลยมันเป็นทางของเราเลยอ่ะ
ใส่ healthy นะครับ ครับผมใครบอกว่าทานช็อกโกแลตแล้วอ้วน
อ่าเป็นทาง
ดูพี่เดียเขา ดูพี่เดียเขา
<laughs> ทานทุกวันทานทุกวัน
ถ้าหากว่าคุณกินปริมาณที่เยอะ
ทานทุกวัน
ก็อาจจะเป็นแบบว่าอ้วนได้นะฮะ
คือมันต้องมีวิธีการทานมีวิธีการทานค่ะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าต้องเป็นช็อกโกแลตแท้
ช็อกโกแลตแท้ต้อง
ถ้าคุณไม่เชื่อช็อกโกแลตแท้ คุณต้องมาที่
โชว์ค่ะโชว์ฟาร์มคาเฟ่นะคะแวะมาได้เลยค่ะ
ครับผม ทีนี้นะฮะก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม แต่ว่าอย่าลืมนะฮะ อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปบุกสวน ฝากติดตามด้วย ถ้าหากว่าใครนะฮะชอบ อี พี นี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าอยากจะ สอบถามอะไรพี่เดียคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเราพร้อมที่จะตอบทุกคำถามของคุณครับผมสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
อี พี นี้นะฮะต้องขอบคุณพี่เดียมากๆนะฮะที่มาให้ความรู้นะฮะให้แบบว่าอีกบุคอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างนะที่แบบว่าให้ผลผลตอบแทนแล้วก็กลับมาแบบว่าให้คุณประโยชน์ให้กับชุมชน
อืมโอเคก็หวังอย่างนั้นค่ะ
นะฮะ ครับทีนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ